สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ มีโอกาสที่จะ เรียกอะไร มุดเล้าเป็ดนะครับ เป็นสูงประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับ เอาเป็นเล้าเป็ดนะครับ ขังเป็ดไว้ตอนกลางคืน แล้ว เช้า เช้าจะมาเก็บไข่กันนะครับ มุดเข้ามาแล้วครับ เก็บไข่เป็ด ครับไข่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ไข่ครับ อู้อันนี้เยอะนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นั่นครับ ไข่เต็มแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไข่ มีอีกไหม โอ้นี่ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดไข่นะครับ โอ้ย ลำบากเหลือเกินครับ มุดเข้ามาในเล้าเป็ด ดูอีกรอบ ไม่เหลือแล้วครับ โอเควันนี้ได้สามสิบเอ็ดไข่ เต็มแผง ได้แผงหนึ่งพอดีนะครับ แผงหนึ่งจะบรรจุประมาณ สามสิบไข่ นะครับอันนี้ได้สามสิบเอ็ด ไข่เอาไปขายนะครับแผงพ่อขายแผงละ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทแถม แถมสี่ไข่ <laughs> มีแถมนะครับรถแรกแจกแถม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ